ครับ สยามรอยัลออคิดนะครับก็ก่อตั้งมา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ
อืม
ตอนเริ่มต้นตอนนั้นผมก็สำเร็จการศึกษามาใหม่ๆ ก็ได้รับโจทย์ว่าจะทำยังไง ให้ดอกกล้วยไม้หรือว่าดอกธรรมชาติเนี่ยเคลือบด้วยทอง นะก็เป็นคำถามที่ที่ท้าทายอะฮะ
อืม เพราะว่าอะไรคะเขาอยากที่จะคงความ
อยากจะคงความธรรม้ชาติความอ่อนช้อยของธรรมชาติดอกดอกธรรมชาติแบบนี้นะครับเนี่ยดอกอันนี้เป็นดอกกล้วยไม้สกุลหวายนะครับจะทำยังไงให้เคลือบทั้งหมดเนี่ยให้เป็นทองหรือว่าเป็นเงินอะไรอย่างเงี้ย
งามของดอกไม อืม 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 อืม
อันนี้ผมก็รับโจทย์มาแล้วก็เป็นนั่งคิดนอนคิดทดลองมาเยอะแยะหมดนะครับ
อ่า นี่นะคะ
นะฮะ
ซึ่งปกติเนี่ยธรรมชาติของดอกไม้เขาก็จะมีความอ่อนโยนเนาะมีความบอบบาง ทีเนี้ยถ้าจะต้องแบบโจทย์ที่คุณดนัยได้รับมาก็คือต้องทำให้เขาคงความสวยงามคงความงดงามของทรวดทรงของดอกไม้ไว้ด้วยนะคะจะทำยังไงดี
อ่า ครับ แล้ว แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับตัวดอกเนี่ยต้องอยู่ข้างในด้วย
อืม
นะครับเราจะเอาไป ทำเป็นแบบแล้ว
ปั๊ม
ปั๊มมันก็ไม่ได้
อ่า
นะครับ อันเนี้ยก็เป็น
เดี๋ยวกลับมาดูที่
สิ่งสิ่งที่ท้าทายมากๆนะครับ
อืม
ในที่สุดเนี่ยหลังจากทดลองมานานกว่า ปีเกือบสองปีนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จที่ว่าได้ดอกไม้ แบบเนี้ยแบบเดียวกันเนี้ยนะครับ
อืม
เคลือบด้วยทอง
อืม
นะครับ
โอเค อันนี้เดี๋ยวเราดูที่กล้องซูมกันนะคะทุกคนเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ
นะครับ
จากดอกปกติเนี่ยที่เป็นดอกไม้จริงๆตามธรรมชาติแบบนี้นะ
ครับ
ซึ่งเขาจะมีความบอบบางใช่ไหมคะ ก็คือเราเอามาทำเป็นเครื่องประดับแบบนี้ นะคะ ก็จะเป็นเครื่องประดับชุบทองนะนี่คุณผู้ชมดูสิ อ่าเห็นไหมคะ ซึ่ง ไม่ง่ายใช่ไหมคะ
ไม่ง่ายครับ ไม่ง่ายครับ
<laughs> ดูแล้วไม่ง่ายเลยนะคะ
อ่า
ไม่ใช่ว่าเราจะไปเด็ดดอกไม้ข้างบ้านมา <laughs> แล้วก็ เอามานั่งชุบเงินได้ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะกรรมวิธีนี่คือแบบเป็นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็
พอจะ
ก็ทดลองมา
เล่าคร่าว
ทดลองมาสี่สิบกว่าปีมัน ไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีการสื่อสารก็มีแค่
ๆอืม อืม
แค่ telex telex นี่คงจะไม่ไม่รู้จักกันละสมัยนี้หลังจาก
อืม
telex ก็มีแฟกซ์นะครับก็ก็ยังดีขึ้นมานิดนึง
อืม
ใช้เวลานานพอสมควรนะครับก็ ค้นคว้ากันมาซึ่งหลังจากนี้เราก็พัฒนามาเรื่อยๆทำเป็นชุบเงินชุบทองแล้วก็ทำเป็นสีสันธรรมชาติด้วยแล้ว
อืม
หลังจากนั้นนะครับเราก็มีลูกค้าหรือว่ามีคนที่สนใจนะครับ อยากจะให้ติดเพชรติดพลอยอะไรอย่างเงี้ยให้เป็นเครื่องประดับจริงๆ
อืม อืม
ซึ่งเราก็
อืม
พยายามทำขึ้นมา แล้วก็ได้ทำสำเร็จมาแล้ว
ค่ะ อืม
ส่งเข้าประกวดก็ชนะประกวดมาหลายหลายงานเหมือนกัน
อ่า
วันนี้ก็จะเอามีบางส่วนมามาโชว์ให้ดูนะครับ
อ่าใช่เลยค่ะเครื่องประดับที่เราผลิตเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบมากเลยนะคะคุณผู้ชมมีทั้งแบบสไตล์มินิมอลนะไปจนถึงสไตล์แบบที่เป็นเอ่อที่เขาเรียกว่าเป็นสไตล์ elegant ก็คือแบบว่าหรูหราดูแพงไปเลยนะคะซึ่ง
ครับ
ราคาสูงสุดที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ก็เป็นหลายแสนบาทนะครับ
อืมก็คือหลักแสนเลยนะคะทุกคน
หลักแสนหลักแสนนะครับ
ที่อยู่ตรงข้างหน้านี่คือเอ่อจิ๊บจิ๊บ <laughs> ใช้คำว่าเป็นแบบสไตล์มินิมอลนะคะจิ๊บจิ๊บแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีแบบอลังการมากนะ